วันแม่ก็ขอให้พี่ยานะครับแม่ยาแล้วก็แม่หน่องสุขภาพแข็งแรงนะครับผมธุรกิจค้าขายปังๆเดินทางไปไหนก็ตลอดปลอดภัยให้คนรักให้คนติดตามให้ ธุรกิจของแม่หน่องปังๆธุรกิจบ้านโครงการหมู่บ้านแล้วก็คอนโดทุกอย่างปังๆนะครับแล้วก็ของพี่ยาค้าขายทุกอย่างก็ขอให้พันล้านพันล้านหมื่นล้านครับสาธุสาธุ
อืม ขอบคุณบิ๊กมากเลยนะ
ขอบคุณ
แล้วเราเป็นแม่นะเราก็อยากจะบอกบิ๊กว่าพี่ยาน่ะ
ครับผม
รู้สึกดีที่ได้เจอกับบิ๊ก
ครับ
คือรู้สึก คือคือคือก่อนหน้านั้นน่ะเห็นเห็นในคลิปในต่างๆอ่ะรู้สึก รู้สึกเป็นห่วงแบบแป๊บๆอ่ะนะในใจอ่ะนะอันนี้ไม่ได้ไม่ได้พูดให้ให้ให้บิ๊กว่าอะไรอย่างเงี้ยอย่างงู้นะ
ครับ
คือดูมาตลอดแหละแต่ว่ารู้สึกว่าไอเด็กคนนี้เนี่ยอยากเจอไอเด็กคนนี้แต่ว่าไม่นึกว่าจะมาได้เจอไง ไม่นึกว่าบิ๊กจะมาขายน้ำพริกกับพี่ยาไง ก็รู้สึกว่ารู้สึกดีใจที่ได้ลงทุนร่วมกันในร้านที่สาขาขอนแก่นนะก็จะดูแลบิ๊กอย่างเงี้ยแหละบิ๊กมีอะไรก็พี่ยาพร้อมจะ support
ครับ
เพราะว่าตัวตัวพี่ยาเองอ่ะเป็นเด็กเหมือนบิ๊กอ่ะพ่อแม่เลิกกัน แล้วชีวิตมันเหมือนคนพ่อแม่เลิกกันเนี่ยมันต้องดิ้นรนนะ แต่ความรู้สึกทุกอย่างน่ะบิ๊ก ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่ว่าใครจะว่าอะไรทั้งนั้นเรารู้ดีอยู่ในใจเราว่าเราทำอะไรอยู่ไม่ต้องไปสนใจคนอื่น สนใจแค่ว่าเราทำวันเนี้ยเรารู้ดีว่าเราทำอะไรอยู่ขอให้บิ๊กทำให้ดีที่สุดแล้วก็ขอให้บิ๊กเจริญเจริญ ขอให้บิ๊กอะ ดัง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 แล้วขอให้บิ๊กอะรวยเป็นพันพันล้านเป็นหมื่นหมื่นล้าน อันนี้พี่ยาคิดว่าบิ๊กทำได้แน่นอนทำได้แน่นอนอันนี้จากใจเลย ถ้าไม่ใช่บิ๊กพี่ยาก็ไม่ได้มานะขอนแก่นวันเนี้ยจริงๆอันเนี้ยอยากมาให้กำลังใจ
ครับ
อยากมาให้กำลังใจเยอะๆเพราะรู้ว่า คนที่ คือคนที่พ่อแม่เลิกกันเนี่ยบางทีเราเราก็อยากมีกำลังใจ เหมือนแม่น้องพี่พี่ยาบอกแม่น้องว่าไงนะ ที่เมื่อเช้าที่เราคุยกันอะ
คุยว่า
ที่พี่ยาบอกว่าอยากให้แม่น้องบอกว่า พี่ยาน่ะเป็นห่วงบิ๊กนั่งมาในรถน่ะ
อ่า นั่งมาในรถบอกว่าพี่ยาบอกเป็นห่วงบิ๊ก
ก็คือ อ่า
มีอะไรที่พี่ยาจะ support หรือสนับสนุนคือพี่ยาจะเต็มที่อยาก
ได้ อยากช่วย
ครับ
ช่วย
แล้วอยากให้บิ๊กอ่ะรู้สึกว่าวันนี้บิ๊กดังใช่ไหมบิ๊กดัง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 แล้ว
ครับ
เราต้องทำบุญเยอะๆเพื่อที่จะให้อะไรหนุนดวงเรา
อยากให้บิ๊กทำบุญ
อืม
เพื่อให้อาหารหมาอาหารแมวอาหารปลาเนี่ยให้ไปเลยลูกเนาะ
อืม
ครับ
เหมือนพี่ยาทำทั้งปีเวลาดวงเราบางทีดวงพี่ยาเนี่ยเหมือนเคยตกนะ ปีปีหกหกห้าเนี่ยเหมือนดวงพี่ยาเคยตกแต่แต่แต่คนไม่รู้หรอกว่าดวงตก
อืม
แต่ทีนี้เราทำบุญให้อาหารอาหารปลาอาหารหมาอาหารแมวเนี่ยเราทำทำทำไปเลยเรามีโอกาสเราทำไปเลยลูกแล้วดวงเราจะไม่ตกมันก็จะหนุนหนุนหนุนขึ้นไปเลยเป็นห่วงเพราะหนูอายุยังน้อยลูกยี่สิบสี่เอง มันต้องเจออะไรกันอีกเยอะเนาะ
ครับ
ให้บิ๊กเนี่ย ร่ำรวย มีชื่อเสียงโด่งดังยิ่งยิ่งขึ้นไปขอให้ฟันฝ่าอุปสรรคทั้งสิ้นทั้งปวงไปได้โดยตลอดรอดฝั่งพี่ยากับแม่หน่องเป็นกำลังใจให้นะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ไป
ผม
วันนี้มาก็เพื่ออวยพรวันเกิดเอ้ยวันแม่ วันแม่วันแม่
วันเกิดพี่ยาจ้าเดือนนี้
อวยพรวันแม่ เออ
แล้วเดี๋ยวบิ๊กเนี่ยต้องไปอวยพรวันเกิดให้พี่ยานะวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมเจอกันที่โรงงานพี่ยาคนรุมนะเดี๋ยวเราจะขึ้นเวทีไปแล้วเดี๋ยววันนั้นเราจะอวยพรบิ๊กจะอวย
อืม ขึ้นรถแห่
ใช่เดี๋ยว ข้างบนรถแห่มันมันขึ้นไปยืนได้ไหม
ขึ้นได้ครับ
อ่ะมันกลาง
ได้เป็นเวที
แม่หน่องขึ้นได้
เวทีให้เลย
อ๋ออย่างนั้นเราไม่ต้องเวทีใช่ไหม
เป็นรถเวที
เวทีไม่ต้องมี
ใช่เป็นรถเวที
อ่าเราไม่ต้องมีเวทีเราขึ้นไปยืนบนรถแห่เลย
อันนี้เป็นเวทีมีเป็นไฟเป็นอะไรพร้อมหมดเลยเตรียมแค่สถานที่ไว้รอ
เนาะ อืม ก็คือเป็นกำลังใจให้บิ๊กตลอด
ครับ
ไม่ว่าเจอคอมเมนต์อะไรที่แย่ๆให้มองข้ามผ่านไปลูก
อ่าแสดงว่าเห็นแสดงว่าแสดงว่าแสดงว่าเห็นอยู่แล้วเนี่ย
ไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องไปสนใจคอมเมนต์แย่ๆเราก็มองพี่ยานะอ่านนะ
ครับ
คอมเมนต์เวลาโอ้ถามว่าเป็นเป็นคนช่วยคนอย่างเงี้ยยังเจอเลยนะ
อืมอืมครับ
เจอคอมเมนต์แย่ๆเราก็มองข้ามผ่านไปอันไหนที่แย่ก็อ่านแหละแต่ไม่เก็บไปคิด อ่านเฉพาะไอ้ที่ดีๆมันจะได้ส่งให้เราแบบรู้สึกเฮ้ยดีดีดีอันไหนแย่ๆก็อ่านแต่ผ่านไปผ่านไปผ่านไปไม่ต้องไปลบไม่ต้องไปบล็อกมัน
อืม
เราเอาความสำเร็จเนี่ยไปตบปากมันเข้าใจไหมลูก
อืม ครับ
เลิศ
นะ
คำนี้คือเลิศมาก
เอาความสำเร็จเนี่ย คืออย่าอย่าไปบล็อกเดี๋ยวถ้าเกิดเรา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 สำเร็จเนี่ยเขาจะไม่เห็น
ใช่ไม่เป็นเราไม่บล็อกอืม
เราไม่ต้องไปบล็อกไม่ต้องไปโต้ตอบเราแค่ ทำเราให้ดีที่สุดเราทำอะไรอยู่เรารู้
อืม
เราไม่ต้องไปโต้ตอบไม่ต้องไปคอมเมนต์กลับนะ
ครับ
เราแค่ยิ้มกับมันอย่างเดียวยิ้มไว้ยิ้มสวยๆไว้แค่นั้นพอนะลูกนะ
ครับ
ไปเป็นกำลังใจให้บิ๊ก
ขอบคุณคร
อืม
ับผม วันแม่แห่งชาติตอนนี้
วันแม่แห่งชาติ
เออ
แล้วทีนี้แม่หน่องก็จะพูดนิดนึงก็คือ
อ่า
อืม
ความรู้สึกของแม่ในวันนี้เนาะมีพี่ยาแล้วก็มีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่มานับถือแม่หน่องเป็นแม่ฮัก
อืม อืม
ครับ
ในวันนี้ในนามวันแม่บิ๊กก็เอาพวงมาลัยมา
อืม
เราก็รู้สึกตื้นตันใจแล้วก็บอกเลยว่า
ดีรู้สึกดี
ทำไมแม่หน่องถึงได้มาเปิดร้านที่นี่
อืม
คนนี้เลย
ใช่
เพราะว่าแม่หน่องคือปรับกับลูกบิ๊กนี่ว่า
บิ๊ก
พอดีบิ๊กไปซื้อบ้านด้วย ซื้อคอนโดด้วยเราก็ได้พูดว่าช่วงนี้อสังหามันไม่ค่อยดี
อืม ใช่
ครับ
เศรษฐกิจไม่ดีบิ๊กก็เลยแม่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมจะช่วย
อืม ใช่
เดี๋ยวเราหาอะไรมาขายก็ได้นะแม่
ใช่
ก็เลยบิ๊กก็เป็น เอฟ ซี พี่ยา
บิ๊กแนะนำให้แม่หน่องไปขายของ
ใช่ขายของขายอย่างอื่นที่ไม่ใช่มาขายบ้านขายคอนโดอย่างเดียว่ทำควบคู่กันไป
ใช แล้วบิ๊กบอกว่า
อันนี้มาจากบิ๊กเลยนะคะ
ใช่
ครับ
บิ๊กชวนแม่หน่องทำแล้วก็ได้มอบให้แม่หน่องไปประสานพี่ยาแล้วก็พากันไปหาพี่ยาแล้วพี่ยาก็มีเมตตาให้เราสองคน
อืม อืม พี่ยา พี่ยารับปากเพราะอะไรรู้ไหมตอนนั้น ถามว่าบิ๊กก็ส่วนหนึ่งนะแม่หน่องเดินไปถามบอกพี่ยาหนูอยากเปิดสาขาขอนแก่นสาขาสองได้ไหมถามว่าคนอยากมาเปิดสาขาเนี่ยเยอะมากเลยนะ
อืม
มาเป็นร้อยร้อยเป็นพันพันคนนะเพื่อที่จะเปิดสาขาสองเนี่ยแต่พี่ยาไม่เคยรับเลยแล้ววันนั้นแม่หน่องเดินไปแล้วเขาบอกว่าเขาอยากเปิดสาขาสองแต่พี่ยาก็อ่านนิสัยใจคอก่อนนะ
ครับ อืม
แล้วพอเขาเอ่ยถึงบิ๊กพี่ยาบอกว่า ไอเด็กคนนี้มันพี่ยามันมันมันรอดูมันอยู่นานแล้ว แต่แต่รับปากพอบิ๊กส่วนหนึ่งแต่ถามว่าพี่ยาอยากเกาะกระแสบิ๊กดังไหมไม่ใช่แต่อยากช่วยอยาก support ไอเด็กคนเนี้ย
ค่ะ
เหมือนกับว่าอยาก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 ช่วยอยาก อยากช่วยไปเป็นกำลังใจให้อีกหนึ่งแรงใจว่าทำดีเถอะลูกทำไปเถอะลูก
อืม
เดี๋ยววันหนึ่งคนก็เห็นเองแน่ว่าเราเราเป็นยังไง เนาะแล้วเมื่อเช้า เอแม่น้องบอกว่าไงนะ บิ๊กเพราะบิ๊กเนี่ยแหละทำให้เขาอยู่ได้
พอบิ๊กที่ทำให้
ขายของได้
ได้มาขายของขายสินค้าเพราะบิ๊กเพราะพี่ยา
อ่า เพราะบ้านเนี่ยบางทีมันก็ขายได้บ้างไม่ได้บ้าง
มัน เศรษฐกิจไม่ดี
บิ๊กก็เลยแนะนำให้ขายของกินพี่ยาก็เลยบอกว่าอุ้ยบิ๊กนี่มันช่วยคนว่ะแต่ว่ามันช่วยอยู่ข้างหลังนะ
ใช่ ใช่ อันนี้เป็น
อืม
คือเป็นความคิดของบิ๊กจริงๆซึ่งแม่หน่องทำขายบ้านโครงการอยู่เจริญแล้วก็ขายชาลอตคอนโดเราก็ไม่ได้คิดว่าจะมาขายของกินแต่
ใช่อันเนี้ย อ่า ใช่
ครับ
วันนั้นบิ๊กบอกว่าแม่หน่อง
อืม
ช่วงนี้ถ้าขายบ้านยากเดี๋ยวบิ๊กจะพาหาเงินเดี๋ยวหาอะไรมาให้ผมไลฟ์
อืม ใช่
แม่จำคำที่บิ๊กพูดแล้วก็ได้มาจับมือ
ใช่ ใช่มาเจอกับพี่ยา
ก็เลยไปเจอกับพี่ยาแล้วพี่ยาก็อนุญาตให้บิ๊กกับแม่หน่องนี่เอาสินค้าของร้านพี่ยาคนรุมมาขายที่
อืม
ครับ
ขอนแก่น
แล้วพี่ยานั่งมาในรถพี่ยารู้ก็เฮ้ยไอเด็กคนนี้มันดีว่ะ
ใช่
ดูที่มันยื่นมือเข้าไปช่วย
ใช่
พี่น้องเนี่ยนะช่วยช่วยแม่น้องอ่ะ
ใช่ ค่ะ
ถ้าเป็นคนอื่นก็บอกว่า ก็ก็ก็ไม่ยุ่งไงใช่ไหมทั้งที่เราก็ไม่ได้รู้จักกันมาก่อน
ใช่ ใช่ แต่บิ๊กบอกแม่เอาไม้ผม
ครับ
อืม
ไลฟ์ให้แม่เล่ย
ใช เขาแนะนำในสิ่งที่ถูกไงแล้วเขาช่วยเต็มที่เลยช่วยขายของเนี่ยเพราะว่าเขาเนี่ยถามว่างานเยอะไหมเยอะแต่เขายังดึงคนที่กำลังจะแย่เนี่ย
เขาแนะนำ ใช่ ค่ะ เยอะ ค่ะ
ให้ขึ้นมาได้เนี่ยแหละบุญกุศลลูก
ใช่ นี่แหละแม่ก็ต้องขอขอบคุณบิ๊กนะลูกนะ
เออ บุญกุศล
ครับ
เออพี่ยาละภูมิใจเลยนะที่ช่วยคนรู้สึกว่าเอ้ยฉันช่วยคนถูกแล้วพอแม่น้องบอกว่าบิ๊กเป็นคนชวนมาขายของขายน้ำพริกเนี่ยพี่ยารู้สึกว่าไอเด็กคนนี้แม่มันทำไมมันเป็นคนดีอย่างนี้วะเออ
ใช่ แล้วแล้วแม่หน่องเองกับบิ๊กก็คือได้โอกาสจากพี่ยาที่ให้มาเปิดสาขาซึ่งพี่ยาไม่ให้ใครเปิดที่จังหวัดไหนเลย
จริงๆไม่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 
อืม
มีแค่ปทุมกับที่ขอนแก่นเพราะว่าแม่หน่องกับบิ๊กก็อยากเห็นคนที่อยู่ภาคอีสานได้มี
ใช่มีแค่นี้แล้วแล้ว
ครับ
อาชีพอยากสร้างรายได้เพราะเขาไม่มีเงินที่จะเดินทางไปหาพี่ยา
อืม ครับ
เราก็เลยมีความรู้สึกว่าบิ๊กนี่ เอฟ ซี เยอะแล้วบิ๊กก็แบบเป็นห่วง
ครับ
เอฟ ซี ของบิ๊กด้วยว่าเออถ้าเขาไม่มีจะกินเขาจะทำยังไงเห็นพี่ยาช่วยคน
ใช่ ใช่
เราก็อยากมาช่วยคนที่นี่เหมือน
อืม
พี่พี่ยารู้เลยบิ๊กช่วยแม่หน่องเพราะอะไร
กัน
แม่หน่องอ่ะพูดคำว่า ลูกน้องอ่ะไม่อยากไล่ออก
ใช่
คือถ้าถ้าบ้านขายไม่ได้ต้องไล่ออกใช่ไหม
อืมใช่
อืมไม่มีเงิน
บิ๊กก็เลยบอกว่าแม่เดี๋ยวเดี๋ยวบิ๊กจะช่วยแม่ขายของเอง
ใช่
บิ๊กไม่ต้องกลัวแม่ไม่ต้องกลัว
ใช่
เมื่อเช้าแม่หน่องเขาเล่าให้พี่ยาฟัง
เราให้ฟังเพราะบิ๊กเป็นคนบอกว่าเดี๋ยวพาแม่หน่องหาเงิน
ว่า พนักงานขายขายบ้านเนาะไม่
อืม
ขายบ้านมัน
ถ้าไม่ได้ขายบ้าน
ใช
ไม่ได้ทุก
ก็ต้องจ่ายเงิน
่
วันมันต้องจ่ายตลอด
เดือนตลอดเป็นบอ อืม
เนี่ยแหละคนนี้แหละช่วยอยู่เบื้องหลังของความสำเร็จของแม่หน่อง
ค่ะ อันนี้แหละก็คือไม่ใช่ลูกก็แบบเรามีความรู้สึกว่าเออแบบ
เหมือนลูกเหมือนลูกเนาะ
เหมือนลูกเลยอ่ะแล้ววันนี้เอา
พี่ยายังนึกไม่ถึงเลยว่า
เอาดอกไม้มาไหว้เราอีกเราพี่ยาตื้นตันใจไหม
ใช่พี่ยานะรู้สึกเลยว่าพี่ยาช่วยคนไม่ผิด
โอ้ ค่ะ
รู้สึกเลยว่า ยังไงยังไง เนี่ยเนี่ยเซนส์เรามีไงเรารู้สึกว่าเราช่วยคนคนนี้ไม่ผิดแน่นอนช่วยต่อไปแม่น้อง
ค่ะ
นะ
ครับ
ค่ะ
เราจะ support บิ๊กต่อไปไป
เราจะดูแลบิ๊ก support บิ๊กต่อไปแล้วเราก็จะจับมือกันสามคน
ครับผม
ไปเราสู้
พี่ยาคนลุมสาขาขอนแก่นบิ๊ก
ครับ
อืม
พี่ยาแม่หน่องร่วมกันนะคะทุกคน
ใช่
ครับ
เดี๋ยวมันจะเป็น
ฝากให้กำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ฝากสั่งสินค้าวันนี้เข้ามาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในวันแม่
ครับ ผ่านไปผ่านมาก็มาแวะขอนแก่นได้นะ
ใช่
ค่ะ
ครับผมจะไปกรุงเทพก็มาแวะขอนแก่นจะไปโคราชก็มาแวะร้านพี่ยากรุมสาขาขอนแก่น
ใช่ ตอน
ค่ะ
นะพี่น้องเนาะ
ตอนนี้สามสองคูหาไม่พอแล้วเรากำลังจะไปเปิดอีกสิบเอ็ดไร่นะ
ค่ะ
เลยเลยไปอีกหน่อยนะ
เริ่มอีกหน่อยพี่น้องจะได้เจอกันแน่นอนเร็วๆนี้
อ่ากำลัง
ใช่เร็วๆนี้ค่ะ
น่าจะใหญ่พอกับที่ปทุมอ่ะ
กำลังจะเคลียร์เคลียร์ลิง
สูสี
หืม
พื้นที่
สูสีแหละครับบ้างสันนะ
สูสีสูสี พี่ยาอยากให้ที่นี่ใหญ่กว่าที่นู่นด้วยซ้ำจริงๆ
<laughs>
จะได้สบายใช่ไหม
ใช่พี่ยาจะได้ไม่เหนื่อย
ช่วงนี้ต้อง
จะได้ไม่เหนื่อย
ช่วงนี้ลำบากหน่อยนะคะ เพราะว่าที่จอดรถเราคับแคบ แต่แม่นองกับพี่ยาไปดูที่แล้วพี่ยาก็
มีที่จอด สิบเอ็ดไร่
โอเคแล้วสิบเอ็ดไร่นะคะ ทุกคนอีกไม่นาน
นะ ไม่นานเกินรอ
ไม่นานเกินรอค่ะ
เดี๋ยวเหมือนปทุมแน่นอน
ครับผม
ค่ะ
ไป
โอเคครับผม
ไป
เจอกันครับพี่น้องเจอกันเด้อผ่านไปมากกับแวะมาซื้อสินค้าด้วยพี่น้องเด้อสาขาท่าพระนะครับ
ขอบคุณทุกคนนะคะ
นะ
บ๊ายบายสวัสดีคร
โหคนัดูเยอะอะ
บ